แต่วันนี้เนี่ยมันเริ่มมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยตัวใหญ่
ตัวเล็กๆเนี่ยมันเริ่มมาละนี่มันเริ่มมาละดู เดี๋ยวเพื่อนว่าจะมากันฉีดแถมนะเจ้ายา เนี่ยเจ้ามันจะเอี้ยเนี่ยมันจะเข้ามาในบ้านนี่ ป้าจะกวาดเอี้ยนี่ มันลูกจะขึ้นบ้านจะมาแต่ นี่มันเดินขบวนแล้วเจ้ามันเริ่มจะเดินข้างฝามันแม่นหมดเลยเจ้า แต่วันนี้มันหายไปละ หายไปห้อง เนี่ยมันเริ่มเดินขบวน แต่ว่านี่คอมหัวนี่มันแม่นหมดอะ วันนี้มันทุเลาเบาบางแล้วนี่ อันนี้ยังน้อยละ นิดเดียวละ แต่ว่านี่มันยังพอหาอย่างพอมาหานะ ป้ากับหูจีเนี่ยใดระหว่างที่รอเปิ้นมาพ่นยาป้า ถ้ามาหันแต่ว่าไอ้หมอไก่โทษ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  เนี่ยแต่ว่าแถวเนี้ยมันจะแม่นหมดแล้วนี่เนี่ยแม่นหมดเลยเนี่ยเต็มเนี่ยแม่นหมดแล้วนี่ ที่มันตายแล้ว
อืม
เนี่ยวันนี้มันกำลังเดินขบวนนี่ มันจะอยู่ตามมู เนี่ยมันก็จะมาหายนอกจากฉีดยาวันต่อวันเนี่ย
อืม อ่า มันกี่บ้าน กี่หลังคาเรือนเหรอมันเนี่ย
โอ้ลายเลยละ
โอ้ยมันกินที่กรุงนี่
ลายหลังคา
ฮะ มันมีพิษกว่าแมงเนี่ย
บ่มีเจ้า แต่มัน แต่ว่านี่ฝาบ้านนะดำผืดหมดเลย
ดำ ก็นั่นน่ะ
เขาเคยเจอก่อนอ่ะ
แต่ว่าปีก่อนมันมีนะแต่มันก็มันนั่งอีก
มันมาตั้งปีแล้วเนี่ย
นี่มันนักแต่หมออู้แต่ว่า บ้านนู้นน่ะบ้านนู้น
อันนี้คือเศษซากที่มันตาย
อืมนี่ตายละ
เนี่ยค่ะ
อืม โอ้มันมาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่มันมาอย่างนี้เลย นะ
นี่มันแดดออกแล้วใช่ไหมมันเริ่มหนีแล้ว
ใช่อันนี้แดดออกมันก็เลยหนีเข้าไปในโพรงหญ้าไปละ ฝั่งกันนี้ไปฝั่งนู้น แต่ตอนนี้แดดมันออกแล้วมันก็เลยหนีเข้าไปข้างใน ปีที่น้องเพิ่งมาสร้างบ้านที่นี่ในปีนี้ค่ะ
เพิ่งเคยเห็นเยอะอย่างนี้ใช่ไหม
เพิ่งเข้ามาอยู่ปีนี้
โอ้นี่ก็ยัวเยียเลยเนาะ
อืม
ตายหมดละ
ตายหมดละ
เมื่อวานฉี
เดี๋ยวเทศบาลเขาจะ
ดยาไปใช่ไหม
ใช่ใช่
มาอีกรอบ
น่ะ
เข้าไปในบ้านดู เราไก่แน่
วันก่อนกับเมื่อวานน่ะ จะเยอะมากๆ
อืม อืมตัวใหญ่ด้วย
วันนี้เขาจะมาฉีดบ้านไหนนะ
เนี่ย
ทั้งแถบ
ทั่วหน่อยกะ
แถบนี้ใช่ไหม ต้องโซนนี่
เมื่อวานตรงไร่ดอกไม้
ฉีดในสวนอ่ะ
ร้อนล้างตลอด
ไร่ดอกไม้
ที่ไร่ดอกไม้
แม่ความเอามาให้มันนะกะไปโขโต๊ะโขตานนั้นแล้วพี่โทรหามาเยี่ยมว่ามาห้าม พ่อหยัง
เอาอะ
นะ
เอาไปใช้พุ่นเลย
เออ ตายแล้วจะเอาอะไรมากินอ่ะ ว้าตายละเอาไว้ให้ลูกให้หลานน่าจะมาซื้ออย่างนี้มันจะได้ง่ายๆนะนะไม่
ใช่ มันน้อยมันหมูเนี่ยน้อยเดียวมันอ่ะ สามโคพี่น้อง
อันนี้เราเครื่องใส่ค่ะ
รถผมครับ
เดี๋ยวเพื่อนเราขยับ
ไปครับไปใส่ตามมึงไป
กันนี่ก็ได้แล้วเดี๋ยวเรากันนี่กัน
เดี๋ยวไปพวกอ่ะ
ตัวใหญ่แม่
ฮะ เนี่ยนี่คือแม่นตัวตะวาวะเนี่ย นี่
แม่มันนะตัวใหญ่
อืม
สรุปมันห้องเป็นตะเข็บ
กิ้งกือ
เอาใส่ถุงเลย
มันช่วยไม่ได้ก็ต้องเคมีก็ต้องเคมีละอย่างนั้นนะเนาะ นี่ลุก นี่
นั่นเหรอ นักเดี๋ยวนี้
เนี่ยเดี๋ยวไปดูบ้านอีกหลังหนึ่งที่มันเยอะกว่า
น้องๆลองนี่เราเลยตรงนี้ก่อน
เนี่ยเขาจะไปดูอีกบ้านอีกหลังหนึ่ง
ค่ะ
ซุ้มประตู
นี่เขาทดลองดูกันเนาะ
เอาอันใดกันแล้วก็ไปดูกับปะแล้วเขาก็ลวดไปพ่นกันเดียว
อันนี้เราทดลองดูก่อน
เดี๋ยวถ้ามาแล้วขอพูดนี่บ้านหน่อยนะครับ
ครับ
สองสาม
คือฝนมันถึงตกมาแหมละ เพราะแต่ว่าพอเราทำเสร็จปุ๊บฝนมันตกมาเนาะ มันก็ล้างไอ้ น้ำยาที่เขาฆ่าพ่นไปเหี่ย
อ๋อแต่ว่า
ใหม่นั่นหนอแต่ว่าหอน้ำเบรกกองสอง
ได้อยู่เนี่ย ตายอยู่
ค่ะ
ได้อยู่
ใช้เวลา
แต่คิดว่าถ้าผสมน้ำจะง่ายกว่า
แล้วก็เอาไปผสมน้ำ
อันนี้แบบผสมน้ำแน่เขย่าดีๆก่อนเนอะ
มันก็ตายอยู่ครับเนาะแต่ได้
อืม
มัดเองก็ได้เหรอ
มีเหรอ
ค่ะ
นอนผีเสื้อไม่ต้องไปอันนี้มันหรอก
ใช่มันแค่อาทิตย์เดียวเดี๋ยวมันก็
เออ
ดักแด้แล้ว
เพราะไม่งั้นมันขึ้นทั่วแล้ว ไม่งั้นมันขึ้นทั่วทั้งตำบลทั้งพื้นที่ทั้งนี้หมดละ
เขย่าเนาะ
แต่นี่มันไม่ขึ้น
อืม คนแล้วก็ละไว้เดี๋ยวรอดูมันตายก่อน
ครับ
ไปนายกไปร้านน้ำนี่
เออไปเลยไปเลยไปเลย
สวัสดีครับแม่สาวสวัสดี
อยากไปดูที่มัน
ไปหมดเลย
ไอ้ตะเข็บกับกิ้งกือที่เราเจอเนี่ยมันมากน้อยยังไงครับ
เยอะมากเลยจ้ะ
อืมเคยเจออย่างนี้มาก่อนไหมครับ
เคยปีที่แล้วค่ะ
ปีที่แล้วเยอะอย่างนี้ไหม
เจ้าไปเยอะขนาดนี้ค่ะ
อ๋อแต่ปีนี้เยอะกว่า
ปีนี้เยอะ
อ๋อเราต้องทำยังไงกับมันครับตอนเนี้ย
ก็เอายาแจ้งเทศบาลเอายามาฉีดเจ้า
อืม
เจ้า
ตอนวันนี้ทั้งวันเราก็ต้องกวาดอย่างเงี้ย
ค่ะมันขึ้นมาก็กวาดทิ้ง
อืมเราเป็นห่วงอะไรไหมครับลูกเล็กเด็กแดงหรือว่าสัตว์เลี้ยงอะไรจะได้รับ
ก็กลัวมันขึ้นบนบ้านเจ้า
อืม
ต้องมาสู้แดดเลยบอกว่ามาสู้แดด
แต่ถ้าแดดร้อนมันก็
แดดร้อนจัดมันลบเลย
หนีไปละ
อืมมันมาจากทางไหนครับเนี่ยเท่าที่เห็น
มาจากหญ้าจากดินเจ้า
อ๋อ
จากดินจากหญ้า ถ้ามันชื้นๆนะเจ้ามันจะขึ้นมา
อือฮึเมื่อวานเป็นยังไงบ้างมันมาเยอะไหมครับ
ค่ะ เมื่อวานเยอะมากเลยค่ะ
เยอะแบบไหนครับ
เยอะเป็น ขึ้นกำแพงบ้านขึ้น แถวนี้เต็มไปหมดเลย
ดำเลยเหรอ
บอกพูดคุณดูที่ไหนเขา
เพื่อนเห็นแล้ว
ถ่ายไว้อ่ะ
อืม
เห็นแล้วกับเพื่อนคีบแบบเพื่อนลงทั่วไปหมดแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
เราเจอแมงอะไรเนี่ยที่มันขึ้นบ้านเยอะไหมเจอตรงไหนบ้างยังไง
เยอะค่ะ มันจะขึ้นมา ตอนเช้าๆต้องประมาณช่วง6 โมงเช้าถึง7 โมงกว่าๆตอนที่แดดมันยังไม่มา มันจะขึ้นมาน่าจะมาจากป่ามาค่ะ มาเยอะมาก
อืม
เยอะชนิดที่แบบโอ๊ยเดินเหยียบไม่ได้อะเมื่อวานแต่ว่าเมื่อวานทางเทศบาลเขามาพ่นยาให้มันก็เลยเบาลงไปเยอะมาก
อืม อืม เหรอ
ค่ะ
อืมเราห่วงอะไรไหมกลัวไหม
ห่วงค่ะเพราะว่ามีเด็กเล็กอยู่กลัวเดี๋ยวมันจะมาเข้าหูอะไรพวกนี้เพราะมันเริ่มปีนขึ้นมาบนบ้านแล้ว
อืมแล้วเราทำไงตอนนี้
มันเริ่ม ตอนนี้ก็รอทางเทศบาลอย่างเดียวว่าเขาจะมาจัดการแก้ไขยังไงเพราะว่าเมื่อวานเขาได้มาฉีดยาแล้วและมันก็เบาลงไปเยอะแล้วค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
ครับไม่เคยเจอเยอะอย่างนี้มาก่อน
ยังไม่เคยเจอเลยค่ะ
อืม
ครั้งนี้ครั้งแรกเลย
แล้วก็เพิ่งมาอยู่ตัวเนาะอย่างเพิ่งมาอยู่
ค่ะ
ห่วงว่าเรื่องของสารเคมีตกค้างนะครับว่ามันจะเป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านนะครับวันนี้เลยลองทดสอบใช้ ตัวของคลอรีนนะครับที่เป็นโรยผงแล้วก็นำมาแจกจ่ายให้ชาวบ้านเนี่ยได้นำไปโรยในบริเวณที่ตัวกิ้งกือมันขึ้นนะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยใช้ผสมน้ำนะครับแล้วก็เอาฉีดพ่นตามรอบๆบริเวณบ้านนะครับเพราะว่าคุณสมบัติของคลอรีนเนี่ยนอกจากกลิ่นฉุนแล้วเนี่ยแล้วก็กำจัดแมลงได้เนี่ยหลังจากที่มันมีการฝนตกหรือว่า เขาใช้น้ำล้างนะครับในทั่วบริเวณบ้านเนี่ยยัง สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยนะครับในสมมุติว่าถ้าเกิดว่ามันไหลลงไปในทางระบายน้ำหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ยังช่วยฆ่าเชื้อโรคได้อีกทางหนึ่งครับผม
ตายไหมครับได้ผลไหมครับไอ้คลอรีนนี่
ก็ตอนนี้ค่อนข้างได้ผลดีนะครับและเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้ผสมน้ำแล้วก็ใช้เครื่องฉีดพ่นเครื่องใหญ่เนี่ยได้ พ่นแล้วก็กำจัดให้ชาวบ้านในบริเวณรอบทั้งหมู่บ้านครับ